สูบซ้ายอยู่ไสล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกัน Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้า
น้ำเยอะนะแบบ
มื้อนี้มื้อนี้กินกับปุ่นเศร้า
จังไปทางใดเด้อลูกมึงให้แก๊บที่ละมาเอา
ฮ้ อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ใส่ละพัดลมคือบ่เปิดแน่
ฮ้อนแห้งมาเด้อ
มาเอาไปเฮ็ด
อยู่บ้านอยู่บ้าน
พักก็ฮ้อนข้าวปุ้นก็ฮ้อน
ไว้บูละสิบ่เป็น
อยู่บ้านอยู่เมืองไทยเด้อจ้ามื้อนี้มาเด้อ
ที่บ่ายยังห้อยคง
กินกับปุ่นซ่าค่ะกิน
อืมสาว
เออเออ
กับปุ่นซาว
สองพัน
บ่เห็นสิบอกเพิ่นเด้อคันบ่เห็นไปแสดงว่าบ่เห็นกันเด้อ
น้ำปลาแดกค่ะ มี เอฟซีน้ำหอมเด้อพี่น้อง
เอฟซีมากินน้ำร้ายมื้อนี้
เอฟซีกินน้ำไล่คนขนาดเด้อที่ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเบิ่งแล้ว
ให้เบิ่งเอฟ ซี แล้วแม่ขอผสมกันเด้อ
กูอยู่ไอ้โทรศัพท์ได้บาท
เข้าสู่ปะ
ขอปรุงปรุงให้เรียบร้อยกันนะจ๊ะ
โอ้ยเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาอดบ่ได้ดอกเอฟซีอันนี้ก็ได้
พอนะค้าเอฟซีเธอเลยอยู่ตัวก็บ่บอกเฮา
เอฟ ซี สิโทรอีกก่อน
เฮาเอาขาขึ้นมางานเฮ็ดจังลงอยู่
เมื่อ อันนี้พี่สาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สาวเด้อจ้ะเด้อแล้วร้านสาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คน
อันนี้เอื่อยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้มูใหญ่
อ่ะคู่แฝดกันค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ใหญ่ใหญ่มากน้ำน้ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้นี่
ค่ะสาวเชียร์เบียร์ค่ะเชียร์เบียร์หน้าเวอร์เกตเหมือน
ชาวเจียเบียร์เดิมกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอปรุงกันนะคะ นี่พี่น้องพี่น้อง
ยังไงเบิ้งแน่พัก
มีพักค่ะ
ผักแก้มค่ะพี่น้องจ้ะหอม
อืมขนาด
กะหล่ำ
อืม
อันใบมะยมนะจ๊ะแล้วก็ผักก้านจองนะจ๊ะ
ใช้ถั่ว ใช้ถั่วไปมา
มันคณะคณะบ้าน
คะน้าคะน้าเม็กซิโกค่ะ อันนี้เพิ่นว่าบ่ผงชูรสอหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม อืม ภาษาบ้านเฮาเอิ่นผงชูรส
ภาษาบ้านเฮาผงชูรสเพิ่นว่านะพี่น้องแซ่บๆมาแล้วแม่ยังบ่ได้ปรุงเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีครบทุกสูตรได้พี่น้องจ้ะมีปลาแดกสดปลาแดกต้มเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้มาครบสูตรเลยจ้ะ
ไปมาแต่ร้าน
พริกป่นอันนี้ร้านเพิ่น
ร้านเพิ่นจัดให้
อันนี้ชูรสค่ะ อันนี้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ
กูบ่มักก็บ่ต้องใส่
อะไรผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องน้าแม่ขอปรุงกันได้อค่ะเด้อ
กระปุกอยู่ใส่มา
น้าแม่สิใส่ชูรสได้หลายดอกมันจะแซ่บหลาย
แล้วก็มาระบาย
อันไหนปลาแดกต้มนี่บ่
ต้มสด
ใส่ปลาแดกต้มได้อนะแม่นี่
เหล็กนิสัย
ข้าวปลาแดกต้มกันได้อพี่น้องจ้าแมงวันแมงวันได้อพี่น้องโอ้ยน้าแม่น่ะคนลุกคนพองแมงวันหลายขนาด
แม่ แม่
ใส่มือได้พี่น้องใส่มือโยมรุ่นนี้เขาต้องใส่มือโยมเลยค่ะ
แม่นดูคนดุนเก่ากินเขา
อ่าอันใดแสบนะใส่น้ำปลาไหม
นั่นเดน้ำตาล
ไม่ใส่ค่ะ
ปลาแดกสดนั่นปลาแดกสด
อันนี้
ซิลิพอร์ต
ใส่ไปเถอะค่ะปลาแดกนะขอให้มีเถอะค่ะแสบปั๊ดซูนยี่ห้อพี่น้อง
เอาไปแดงข้างหลังเขาเวียนทั้งแสบ
อืม
นะน้ำปลาแดก
ขอหยุมได้พี่น้องหยุมหยุมหยุม
มีสอบเนาะ
เอาใส่หลายๆนี่ติมันจะสิขาด
กินหลงขึ้นรถ
กินเลยกินเลยค่ะ
ใจร้ายแสบร้ายใจหน่อยแสบหน่อย
อืม
ใจมูลทอไม้ลุนมด
บอกเล็กน้อยมันเขา
เอาคลิปได้เว้ยน่ะ
ย้อยย้อยมาเด้อ
มันเขาอันนั้นได้อยู่
พูดถึงใจขนาด
เป็นเรื่องปกตินะพี่น้องบ่ได้ว่าทะลึ่งเด้อค่ะเด้อแม่นควบอ่ะแสะๆพุ่นนะพุ่นนึงค่ะอีกเล็กเลย นอนในปีนะคะเห็นอยู่บ่โอ้ยเอกเล็กเลยตัวนั้น
มันแม่นั่ง
มาคือบอกมากินมาแม่ละเฮ้ย
มามา
หมอกินอิ่มแล้วเขามาแต่เขามาแต่บำบากเลยเฮา
มา อันนี้ ผงชูรสนะจ๊ะแซ่บๆด้วยพี่น้อง
ผักสูตรผักสูตร
ผักชูรสนะจ๊ะ
ไปแล้วไปเก็บผักผายให้
เออผักไผ่เพิ่นมา
เด็กๆแม่มันจะ
ผักไผ่ก็คือผักก้านจองนะจ๊ะพี่น้อง
มันจะตุยขึ้นเอาหมาแก่ขนาดตัว
บุมีหนองเดือด
อืม
อืม
แต่บอ
ได้มาอะไรก็พักขา
ครับผักมันหน่อย
บุหลง
อืม
ว่าสิกับผักขามาให้กินพะหลงจับ
อืมทำมา แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้เพิ่นไปหาผักเพิ่นลงผักพี่น้อง
ได้ผักกระบอกโคพี่น้องเอ้ย
ผมจะโองผมจะ
ผักขา บ้านนางแม่สิเอิ้นผักก้านจองพวกหมู่เจ้าเอิ้นผักก้านจองนางบ้านนางแม่สิเอิ้นผักพายผักพายใหญ่นะจ๊ะเนี่ย ผักพายใหญ่เพิ่นว่าสิผักก้านจองนั่นล่ะจ้ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อโอ้แซ่บหลายบ่ได้กินโดนแล้วเด้อค่ะบ้านๆเฮาเนี่ย อืม
มันกินแต่บ่ใหญ่เนี่ยมันหักในกล่องมันใหญ่
แซ่บพี่น้อง
เอฟซีนี่ก็สองเทื่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกิน
สิว่าให้ฟัง
อืม
ตั้งแต่เหมือนนางแม่มาก็จังสิได้พี่น้อง บ่ได้ลุกจากครัวว่าซั่นเถาะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะมันเก็บเกี่ยวความสุขตรงนี้ไว้เนาะจากงามใดได้นางแม่สิได้มาอีกรอบนึงพี่น้องจ้า
นะพี่นาพี่นะฮุกฮุกนะ
มาปีใดกินปีนั้น
อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้อง เห็นไหม นั่นแหละค่ะ
จ้า
เก็บมากก็คือเจ้าของ
แม่นจ้ะ
เขาแน่นุ่มน้ำเนาะเขา
นั่นแหละค่ะเอาให้เบิ่งค่ะ
มาก็มานำร้านไผ่เพิ่น
ให้เบิ่งได้ค่ะว่า เอฟ ซี นางแม่เพิ่นกินแบบใด
กินแบบบานๆค่ะพี่น้องเอ้ย
ไปร้านไผ่เพิ่น
หมู่เฮาอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่
ฮะแม่
แซ่บเด้อ
บ้านนอกบ้านนา
บิ้วบ่
พี่น้อง
ก็กินคือเก่า
บ่บ่
กิน
แม่บิ้วบ่วะ
ไอ้ยายตุ้ยเฮิรนกล่องนะ
โอ้ยเกินกล่อง
พี่น้อง กินไปก็เน้นท่าเน้นท่า
มาเด้อพี่น้อง อืม
ร้านไปเด้อค่ะอันนี้
กินเผ็ด
โอ้ยสิไว้มาหาผักขาทอด
นั่นแหละ เอฟ ซี พี่น้องจ้าเนี่ย
อืม
แซ่บแห้งด้วยจากกระปุ่นสาว
เอาคำใหญ่แดง
ทำยังไง
กินตั้งแต่
เดี๋ยวมันจะเอาหรือว่าพักซื้อเราตัวไปหรือบ่
อายุห้าหกขวบพุ่นเนาะหมู่เฮา
แล้ว
เอาภาพยนตร์ไปน้องอืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่
อร่อย
หืม
ดูสิกินบ่ข้าวปุ้น
อืม
อันนี้พี่สาวน้องแม่นั่นนี่
ไม่แม่เฮียตุ้ย
งามกว่ามัว
บอกเอาตัวสีตัวสีกล่องนั่นน่ะ
อืมมันละ ปุ่น กระปุ่นบังคำบากเลยค่ะเนี่ย
บ้านก็บาปป่ะ
อืมเอามากแบบธรรมชาติได้นี่เพิ่นเฮ็ดนี่
ขนมจีนเส้นสดนะพี่น้อง
ร้านเพิ่นนี่สะอาดแซ่บเส้นสดนี่ สะอาดปลอดภัย
เมื่อวานก็ไปได้เมื่อวาน
เราจะกระบอก อ้วนบ่ เรากระบอกเงาบ่
เพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นบ่กินแตะบัด
โอ้ถือกระปุนมาเจ้าเอาคือเก่าแต่ว่าจะกินคือเก่าน่ะ
เอาเอิญข้าวปุ้น
ไปล่ะ
อีวัน
เศร้า
ด่านบ่
อีวัน
ว่าสิว่าข้าวปุ้นเศร้านี่ก็เอามือเศร้าเนาะเท้า
อืม
บ่ได้เอากระบวงเศร้า
ผู้เพิ่นเว้านั่นพี่น้องจ้าอยู่นำกันตั้งแต่
บ่มีเงินพอหาพุ่นตะกี้
บ่มีเงินพอหาจนใน
เดี๋ยวนี้ก็มีเงินผู้ละสองสามล้านนั่นล่ะเนาะ
เอ่อเดี๋ยวนี้เพิ่นมีบ้านมีรถมีไร่สวนเด้พี่น้อง
อืมมีรถมีบ้าน
กินได้บ่
นางแม่เนี่ยยังคุเลคุเลอยู่
แรมที่กินนี่เจียวชอบเบิ้ง
จักหลานยังล่ะเนาะหมู่เฮานะ
อืม
นี่ทำกันทำกัน
อันนี้ร้านเช้าจ้ะตั้งแต่เพิ่นท่านเกิดพุ่น
แม่น
ตอนนี้เพิ่นเพิ่นใหญ่กว่านางแม่อีก
ไงเพิ่นกินหลายมันก็เลยไง
อืมผู้นางกลางนั่นก็เอานางแม่ขี่ข้อนะคะน้ำท่วมเอามาบ่ได้เพิ่นก็เลยให้ขี่ข้อเพิ่น
อยู่เจ้าไปหนองเนาะ
สมัยตะกี้ไปเลี้ยงงัวกับเพิ่นนะ
โอ้ยพัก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 อ่าสุดยอดสุดยอด
ก็จือได้อยู่บ่ขึ้นกงมาคาลีนมาลีนเห็นแล้ว
ขึ้นบักลีนไม้
คาเดียวสี่คน
ขึ้นบักลีนไม้พี่น้อง
ฮะปุบลง
งาหนึ่งนั่น
ให้พาคุณมาดิน
สี่
กองจูนพูนอยู่พี่น้อง
ใหม่เนาะ
ก็จุมพลอยู่กระแทน่ะคำกับบ่มาเฮือนเล่นแต่หมักเหลวบ่เหมาบ่เพิ่นเป็นเหลว
เอ้ย ว้าวความหลังเพิ่นม่วนขนาดนี้พี่น้อง
ผู้เลวกะผู้อยู่บางงาใหม่หมู่อยู่เต็มกับบ่ได้เห็นขึ้นมาเป็นหา
งานใหม่งานใหม่มันตายแล้วได้
เอองาขี้เห็นหน้าปะนูนะเฮ้ยผู้ว่าสี่คนแหละจะคล้องกันเป็นเหลวก็ไปจับเอาหมู่
เห็น เอาเฮ้ยตุ๊ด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 
บ๊ายบายเด้อ
โอ้ยก็ประมาณสองเมตรสามเมตรนี่
เอาไปเบิดนั่น
กินบ่หมด
เนาะเฮ้ยหักปัวลงมานี่
แต่ต้นนั้นมันม่วนแต่ได้เนาะ
เออมานี่ควายนั่นมาหอดเฮือนก่อนคนนอหัวนะคนยังเล่นมักเหลวอยู่
ต้นนั้น
ที่ข้างเนาะเฮ้ยเนาะประตูไปปล่อยไว้
เออ
ไม่ใช่บัดนี้คนคือบ่เห็นมา
เนาะ อ้าว
เออข้าจะเล่นมักเหลวมวนอันผู้เป็นเหลวนั่นก็จะแม่นโผดโพจะมาลงลงหนวกว่าแต่
อันไผก็บ่ทอลุงบีนั่นเนาะเว้ยก็ว่าพี่หลอกเป็นเถาเปาอยู่ในพี่ภาษาเก็บบางเมฆเฮาแลนที่ว่าเกิดพ่อตาย
บ่พอเด้อน้องแมวเอาอีกเด้อพี่น้องแซ่บหลายกินไปเว้าความหลังไปได้อพี่น้องสมัยตะกี้
อืม
ม่วนหลาย
บ่คือว่าสิได้ไปใช้มายามเนาะเว้ย
ไปใส่น้ำปลาแดกอีกบ่
น้อยนึง
อืม
ใส่น้อยนึงแซ่บค่ะพี่น้อง
ตอนน้องเอากล่องมาเขาก็เอากระบวงเลยเขาก็
<laughs>
เขาก็เอาช้อนเลย
มาอุ่นบ่เผ็ดบ่อุ่น
เขาปรุงพักบาท
บ่เพ่นแห้งปานใด
เอาพริกมา
เดียวบาทเดียวว่าเบิ่งเทศเนี่ยใจทองกูเห็นนะว่า
อันอันว่าอันเซอร์เบียนะเฮ้ยทีก็คือกันล่ะอันไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่เออ
สมัยตะกี้เนาะ แล้วก็คือ บี หนึ่งบีสองคนนั้น
กินเบียร์คืออันท้องอยู่อักสามคนเนาะ
หนึ่งมีสอง
จะแม่นจน
ม่วนม่วนได้พี่น้องสมัยตะกี้เดี๋ยวนี้ที่เด็กน้อยเขาบ่ฮู้นำดอกเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ ตะกี้นะอู้ยสู่สมบุกสมบัติกับหลาน
มวน
เพิ่นในมีฐานะเป็นหลานเด้ ลูกเอื้อย
บัดนี้ซื้อเบียร์พี่เบิร์ดอันหูอยู่ว่าบ่มีหม่องนั่งอันคนนี่ก็จะแม่น เนาะเฮ้ยพี่เบิร์ดไปกินเบียร์บัดนี้หม่องนั่งก็บ่มี
เออ
โอ้ท้องเบทับถนนบ่
อืมอืม
โอ้เขาเอากันเถิงกันไม่รู้อะ
เราเพื่อซื้อซาที่
อันนี้นางแม่บ่ฮู้พี่น้องจ้าให้ถามบ่ฮู้ดอกจักเพิ่นเว้าเรื่องหยัง
ไปหลงมาแล้ว
หมอลำซิ่ง
ฉันเว้าสมัยนี้นางแม่บ่ฮู้ดอกสมัยเก่าๆนั่น
อีสานตลาดแตกจะว่ายังน่าจะรวยกล่องหวยไหลมามาแหละ
ฮู้ค่ะ คัน
แม่น
คันแม่นอันเว้าเรื่องสมัยตะกี้ก็เปรียบเทียบว่าคือสิเฒ่าแฮงเนาะพี่น้องจ๋า
เออเฒ่าแล้วล่ะจำได้ได้หลายหลานยังวะ
ถ้าแม่นสมัยซุมื้อนี่ถ้าถามนางแม่ฮู้จักผู้นั้นผู้นี้บ่บ่จ้ะ
หลานเพิ่นแน่หลานเฮาแน่ว่าหลานนะ <laughs> บ่เป็นหลานเงินเด้
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
กี่แหละไปเบิ่งน้ำกันเด้อจะเอาแบบใดจะเอาแบบเป็นแบบใด
นางแมวขอ ขอโซเลโซเลก่อนเด้อ
จะเอาแบบต่ำหรือจะเอาโอ้จะเอาแบบโกงหรือจะเอาแบบคือ
ถึงวันลงแล้วน้ำต้น
นี่นาง
ฮะ
ไปเบิ่งเด้อจะเอาแบบโกงหรือจะเอาแบบคือ
พี่น้องจ๋า ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อม่วนๆแซ่บๆนำกันพ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าแซ่บๆกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew นำ
อืม
แซ่บๆอยู่บ้าน
เขาก็ใส่โต๊ะอยู่เลยก็ละจ้า
บ้านปงยอ ขอบคุณค่ะ
ผู้ใด